สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆ รุ่นเก่าเราไม่ทิ้ง เพราะนอกเหนือจากการปล่อย iOS 17.4 RC แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iOS 16.7.6 RC และ iPadOS 16.7.6 RC ออกมาให้ผู้ใช้ iPhone และ iPad ที่ลงทะเบียนนักพัฒนากับ Apple เอาไว้ สามารถดาวน์โหลดไฟล์เฟิร์มแวร์มาติดตั้งผ่านคอมพิวเตอร์กันได้แล้วครับสำหรับ iOS 16.7.6 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ โดยการอัปเดตครั้งนี้มีหมายเลขบิวเป็น 20H320 การอัปเดตครั้งนี้ไม่มีฟีเจอร์ใหม่อะไรเพิ่มเข้ามานะครับ มีเพียงการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแก้ไขบั๊กที่พบ และอัปเดตด้านความปลอดภัยเท่านั้นครับ คาดว่าสัปดาห์หน้า Apple น่าจะปล่อย iOS 16.7.6 ตัวเต็มมาให้อัปเดตกันแล้วครับ มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ